สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม ราคาเริ่มต้นที่250 บาทขึ้นไปครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1ครับผม ขออนุญาตซูมกล้องนิดนึงนะครับผม ครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงครับผม นี่ครับ วัดชำป่างามจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม นี่ครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อคงครับผม นี่ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับผม งานทำบุญอายุ106ปีครับผม จะเห็นหรือเปล่ามันสะท้อนแสงไฟครับต้องขออภัยด้วยจริงๆครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ นะครับผมวัดชำป่างาม ปี2483ครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรา นี่ครับ อันนี้หมายเลข1ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระคำข้าว หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับผมเป็นหมายเลข2ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข2ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข3ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมายเลข3ครับผม นี่ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับผมหลวงพ่อเงิน นะครับ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมครับผม ออกปี2506ครับ นี่ครับผม อันนี้จะเป็นหมายเลข3ครับผม ราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข4เป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข4ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข4ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข5ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข5ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข6เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผมนี่ครับ สภาพผ่านการใช้งานมา นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข6ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลข6ครับผม นี่ครับอันนี้หมายเลข6ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข7ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเนื้อหาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักหรือโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข7ครับผมด้านหลังครับ นะครับผมอันนี้หมายเลข7ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข8เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ครับ ปี2511ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข8นี่ครับผมพ.ศ. 2511ครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข8ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข9เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผม นี่ครับ ข้างหลังเป็นพปลครับผมนี่ครับ ปี2530ครับผม นี่ครับผมจังหวัดพิษณุโลกครับผม นะครับ อันนี้ เป็นหมายเลข9ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับผม นี่ครับ ข้างหลังอุดมสมพรครับผม อันนี้เป็นหมายเลข10ครับ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลข10ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมหมายเลข11ครับผม นี่ครับผมองค์เล็กๆครับผมองค์ไม่ใหญ่มากครับ นี่ครับเป็นหมายเลข11นะครับผม นี่ครับผมหลวงปู่ทิม ครับผมจะมีตอกโคสลาครับ ใต้ก้นนะครับนี่ครับ นี่เป็นหมายเลข11ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข12เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผม นี่ครับ นี่ครับผมหลวงปู่แหวนครับ อันนี้จะเป็นหมายเลข12นะครับผม นี่ครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับผมอันนี้หมายเลข12ครับผมราคา250 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จเกศไชโยหมายเลข13ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข13ครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข13ครับผมราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนก็ได้นะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่จะเป็นหมายเลข14ครับผม นี่ครับผม ด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข14ครับผม ราคา300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข15ครับผม นี่ครับ นี่ด้านหลังเป็น ตาคุดนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข15ครับผม นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข15ครับผม นี่ด้านหลังครับผม เป็นตาคุดครับ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข15ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข16ครับผม นี่ครับ นี่เกศทะลุซุ้มนะครับนี่ จะเป็นหมายเลข16นะครับ นี่ครับผมด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลข16ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดครับผมหมายเลข17ครับผม นี่ครับ นะครับผมด้านหลังครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข17ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข18ครับผม นี่ครับ นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลข18ครับ นี่ครับผมอันนี้หมายเลข18ครับผมราคา300บาทครับ ต่อไปเป็น หลวงพ่อทวดครับผมหมายเลข19ครับผมอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทวด อะไรนะพิมพ์บัวล้อมรอบใช่ไหมครับผมก้นลายเซ็นนะครับ นี่เป็นรายการที่19นะครับผม นี่ครับผมก้นลายเซ็นครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่19ครับผมราคา400บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่20ครับผม อันนี้เป็นเหรียญหล่อ เหรียญปั๊มครับผม หลวงพ่อพรหมครับผมวัดช่องแค ผมก็นึกไม่ออกต้องขออภัยนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพิมพ์หลังเตารีดครับผมนี่ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่20ครับผม นี่ครับผม หลวงพ่อพรหมครับผม วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ครับ จะเป็นเหรียญปั๊มหลังเตารีดครับผม นี่ครับผมอันนี้รายการที่20ครับผมราคา400บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่21ครับผม อันนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่21นะครับผม นี่ครับ นี่เป็นรายการที่21ครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่21ครับผมราคา400บาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับผมรายการที่22ครับผม นี่ครับผม ข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมครับผม นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่22ครับ นี่ครับ ด้านหลังครับผม นี่ครับ อันนี้รายการที่22ครับผมราคา400บาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่23ครับผม อันนี้เป็นสมเด็จปกโพนะครับผม นี่ครับ นี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วนะครับผมอันนี้ นี่ครับผม นี่เป็นรายการที่23ครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่ 23 ครับ นี่ครับผม อันนี้รายการที่ 23 ครับผม ราคา 400 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 ครับผม เป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับผม อันนี้รายการที่ 24 นะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรายการที่ 24 ครับผม นี่ด้านหลังครับ นี่ครับ อันนี้รายการที่ 24 ครับผม ราคา 500 บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ